สวัสดีทุกคนตอนนี้ Padubdin ก็ยังอยู่ที่เมืองน้ำบากแขวงหลวงพระบางนะทุกคนแถวๆนี้ก็จะเป็นเทศบาลเมืองน้ำบากนั่นเองอยู่เทิงนี้จะมีวัดนะแล้วก็อยู่บอนทางนี้ท่านจะมีตลาด อยู่ที่เมืองน้ำบากแขวงหลวงพระบางแห่งนี้จะมีตลาดอยู่สองบอน อันนึงท่านจะเป็นตลาดเช้าอันนี้ท่านจะเป็นตลาดแลงนะเดี๋ยวจะพาทุกคนมาอย่างเลาะเบิงตลาดแลงตอนนี้เป็นเวลาสามโมงสวยก็คนก็ยังบ่ทันมาหลายเธอแต่พอดีว่าผ่านมาทางนี้ก็เลยจะแวะมาท้ายให้ทุกคนได้เบิ่งกันเลย อยู่บอนทางเข้านี่มีขายโรตีนั่นเลยมี คนอินเดียหรือว่า เขาเอิ้นกันคนแขกนะ ก็มีมาขายโรตีอยู่นี่ น่าจะเป็นคนอินเดีย ก็ตลาดเช้าจะอยู่บอนใกล้ๆกับขัวน้ำบากนะ ขัวข้ามน้ำบากตลาดแลงจะอยู่ทางพี่อยู่ทาง จะออกไปหาปากมอง เขาจะมีขาย หวายขายยอดหวาย อันนี้บ้าน Padubdin เอิ้นว่าอีปุ่ม ที่ว่าพวก แซ่บแซ่บแล้วหมก อยู่ที่น้ำบากนี่ก็มีป่าจาดหลายเลยอันนี้มีป่าแม่น้ำ หลายหลาย เป็นแต่ป่าแนวแซ่บนะ แล้วก็มีไข่ไข่น้ำบากก็จะเป็น อย่างหนึ่งที่เป็นสัญลักษณ์ของเมืองน้ำบากแห่งนี้เนาะก็คือไข่น้ำบาก มะฮุงนี่ขายจังไรเนี่ย
ห้องน่ะ
อ่ะ
หน่วยใหญ่หั้นก็สิบสองพัน
อ่ะ หน่วยนี้เด้
น่ะ สี่พัน
สี่พัน
สามพัน สองร้อยนี่ห้าพัน
เอาเอาสองหน่วยนะ อันนี้เป็นปลาหนองเหรอ
ฮะ
ปลาหนองหรือปลาน้ำปลาแม่น้ำ
ป่าน้ำอู
อ๋อปลาน้ำอูโอ้
เจ้า
แต่ น่าสนใจทั้งตลาดสองเลย ตลาดเช้าก็น่าสนใจตลาดเช้าก็คือคืนคือคืนตลาดแลงก็น่าสนใจนะเขาเจ้ามีขายผักขายมีแล้วก็มีขายแนวแปลกๆหลายอย่างอยู่ ตลาดแลงช่วงแรงๆประมาณสี่ห้าโมงแลงก็น่าจะคึกคืนกันนะทุกคนตอนนี้เป็นเวลาสามโมงแลง สามโมงก็ คนยังบ่ค่อยเลิกเวียกเลิกการเท่านะมื้อนี้เป็นมื้อวันศุกร์ คนก็ยังเฮ็ดเวียกอยู่ ตอนแรงๆห้าหกโมงคนน่าจะหลายเช่นเดียวกัน นี้คนก็เริ่มมาเปิดห้างเริ่มมาขายเครื่องกันครับ ก็เป็นตลาดที่น่าสนใจเลยทีเดียวนะที่เมืองน้ำบาก แขวงหลวงพระบางแห่งนี้
เอาแม่บ่ได้ต้มง่ายได้บ่เนี่ยบ่ได้กินได้บ่เนี่ย
อันนี้ผักหน่อ ขายหน่อขม หน่อขมตอนนี้ก็เริ่มมีหลายแล้ว ยอดหวาย ยอดหวายเขาจะซีปเอาหนามออกได้เวลาเขาเจ้าขายนะถ้าเอาหนามออกแล้วมันแหวไว แล้วก็ค่อยเอาหนามออก กุ้งเขาเจ้าซ่อนเอาตามแม่น้ำนะ อยู่ด้านหลังนี้ก็จะมีขายปลาเป็นพวกปลาหนองปลานิลเนี่ยที่ปลาที่เลี้ยงเอา แถวด้านหน้านี่เขาเจ้าขายเป็นปลาแม่น้ำเนาะ เป็นตลาดที่คึกคื้นหลายเลย สังเกตเบิ่งการขายเครื่องของเขาเจ้าน่ะเนาะ เขาเจ้ามีขายเครื่องทุกห้านทุก ล็อกเลย อันนี้เป็นไข่แผ่นน้ำบาก ไข่น้ำบาก บางทีซุกเขาเจ้าก็มีขายได้อยู่ตลาดนี้ มีเอาหลามมีหมก อ่า เนี่ยอยู่นะกินเต็มทุกคน อีหยังก็มีเนาะ น้ำส้มน้ำหวาน นี่มะข้อ มะข้อของโปรด อันนี้ก็เป็นตลาดแลงเมืองน้ำบากแขวงหลวงพระบางนะทุกคน มาทางนี้ก็มีขายเป็นพวกปิ้งเอ็นปิ้งกล้วย
ขายหัว
อย่างต่างๆก็มี
อันค่าสโก้หูเบิ่งเลย
<laughs>
โดยได้ตลาดแรงน้ำบากเอ้ย
เลยอันนี้ตลาดแรงนะ
ตลาดแรงน้ำบาก
ปิ้งกล้วยคือบ่ใส่ไส้มันแด่บ่มีตัวใส่ไส้น่ะ
ข้าวนี่หนึ่งแปดพันบ่คุ้มคืนเขาเจ้าบ่กินแบบอยู่ในเวียงเออเขาขายสองพันเขาเจ้าบ่ซื้อ
แม่นปะ แม่นปะ โอ้
อันนี้เขาขายมากพันกี่ห้าพันแม่เอาหกหน่วยเจ็ดหน่วย
โอ
อันแบบนั้นได้ขายสองพันเลย
้ โอ้เดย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  มะพร้าวแพงเนาะตอนนี้
เดี๋ยวไล่ไล่เด้อ
เออ
มวยมันได้
<laughs> เข้าใจเข้าใจเข้าใจ
ขอบใจ
และทั้งหมดนี้ก็จะเป็นบรรยากาศที่ตลาดแลงเมืองน้ำบากแขวงหลวงพระบางนะทุกคน Padubdin มาช่วงที่บ่แลงปานใดคนก็เลยบ่หลายปานใดเทื่อ เดี๋ยวหลังจากตลาดแห่งนี้แล้ว Padubdin จะพาทุกคนไปย่างเลาะเบิ่งตลาดอีกบ่อนนึงเนาะชื่อว่าตลาดบ้านน้ำท่วมเมืองน้ำบากนี่เช่นเดียวกันเนาะแขวงหลวงพระบาง ก็เป็นตลาดที่ประจำบ้านน้ำท่วมห่างจากเมืองน้ำบากนี้ไปประมาณซาวลักนะทุกคนบ้านน้ำท่วมก็จะเป็นบ้านที่ใหญ่ๆของเมืองน้ำบากเนาะจะเป็นจังไดนั้นก็ไปติดตามชมบรรยากาศที่ตลาดบ้านน้ำท่วมกันเด้อ
ตอนนี้ Padubdin อยู่ที่บ้านน้ำท่วมเมืองน้ำบากแขวงหลวงพระบางทุกคนน้ำท่วมถือว่าเป็นบ้านใหญ่ใหญ่ๆบ้านน้ำท่วมนี่จะขึ้นกับเมืองน้ำบากเนาะจากนี้ไปหาเมืองน้ำบากเทศบาลเมืองน้ำบากหันประมาณยี่สิบเอ็ดลักแถวนี้จะเป็นบริเวณด้านหน้าตลาดเดี๋ยวพวกเราจะพาทุกคนไปย่างเลาะเบิงบริเวณในตลาดเนาะว่าจะมีตลาดสดอยู่ด้านหลังนั้นบ่ไปตอนนี้เป็นเวลาสิบสองโมงสวยสิบสองโมงก็ตลาดก็จะบ่คึกคืนนะทุกคนตลาดจะคึกคืนตอนเช้าตอนแลงอันนี้เป็นโซนตลาดสดโอ้ตลาดใหญ่ทุกอย่างอยู่นี่จะใหญ่กว่าอยู่ที่เทศบาลเมืองน้ำบากหมดเลยนะทุกคนขึ้นกับเมืองน้ำบากได้แต่ว่าตัวเมืองแทบบ่ได้ใหญ่ส่ำนี้ว่าอยู่นี่คนอยู่หลายคนอาศัยอยู่หลาย
ความกว้างอันแล้วไอ้โลหะพันคือมากนั่นโลหะพันโลเหล่า
ตอนเช้าตอนแลงคือสิคึกคืนแฮงนะตลาดนี้
น้อยอันแบบมานี่มันแน่เนี่ย
เจ้าขายนอมนอขมหลายหลายตอนนี้เริ่มขายหลายละนี่ขาวๆนี่มันมักแต่งเลยเนี่ยมักแต่งนี่ปลูกอยู่ใส่เนี่ยมักแต่ง
ลูกซื้อน้ำกับเพิ่นมาส่งเอา
ว่า
ใช่
มักแต่งอยู่ลาวเขานี่ว่ะ
แม่น
อ๋อเดินทางนั้นหนัก <laughs> ค่าถ่ายรูปซื้อซอยแน่
อยากซื้อซอยอยู่กล้วยก็ห้อยอยู่เขารถอันสองสามหวี <laughs> แล้วเอาไปแวะให้เด็กน้อยตามทาง เห็นตลาดที่ใหญ่ๆตลาด จะว่าเป็นบ้านมันก็เลยเป็นบ้านอะนะแต่ว่ามันมีหลายบ้านอยู่รวมกันอะบ้านน้ำท่วมใต้น้ำท่วมเหนือบ่แน่ใจว่ามีน้ำท่วมกลางนำบ่ แต่ว่าใหญ่ ใหญ่หลายกว่าหลายๆตัวเมือง ที่พวกเราเดินทางมาน้ำท่วมแห่งนี้ มีขายทุกอย่างเลยอยู่นี่ เป็นผักเป็นหมากไม้ เป็นของกินสุกแถวกลางนั้นจะเป็นของกินสุก มีของกินสุกแนวแปลกๆว่ะ ไปเบิ่งกัน เขาจะซื้ออาหารสุกไปไปนำมาบ่ซื้อติ
ปิ้งก็มี
บ่ซื้อไป
ซื้อแล้วมีโมโมปิ้งปลาแล้ว
อ่า
ปลาน้อย
เออย่างเลาะเบิ่งกันเด้อ
ลาบสุกลาบดิบ
เลาะเบิ่งกัน ก็มีขายแถวนี้โซนนี้จะเป็นขายของกินสุก มีเฝอมีข้าวเปียกให้นางกินได้เช่นเดียวกัน
แนวยากอยากกิน
บ่บ่มี ข้าวต้ม ข้าวต้ม คนที่อาศัยอยู่น้ำท่วมแห่งนี้ถ้าเป็นคนท้องถิ่นแท้ส่วนหลายจะเป็นคนขมุเนาะทุกคนเป็นชนเผ่าลาวเทิง ที่อาศัยอยู่น้ำท่วมแห่งนี้หลักๆเลย แต่ว่าตอนนี้ก็มี คนอยู่ที่บอนอื่นๆย้ายมาอยู่ มีตลาดจีนนำอยู่นี่ ย้ายใหญ่ ตลาดสดนี้บ่ได้มีเฉพาะบอนนี้ได้ขี่รถก่ายมาเมื่อกี้นี่เลยมาแล้วนี่ก็มีอีกบอนหนึ่งอีกเลย เพราะมันเป็นบ้านที่ใหญ่อีหลีนะเป็น คนอาศัยอยู่หลาย จากนี้ไปหาปากมองก็รู้สึกว่าจะเท่าไหร่ เจ็ดแปดลักบอกหรือสิบลักเนี่ยแหละ อันนี้เป็นธนาคารการค้าต่างประเทศ วันด้านหน้าที่ Padubdin ท้ายเมื่อกี้นี้ เอา Padubdin จะจบคลิปนี้ไปแต่เพียงเท่านี้ทุกคนขอขอบใจทุกคนที่เข้ามาเบิ่งพวกเขามาแวะเลาะเบิ่งตลาดน้ำท่วมแห่งนี้นะ เดี๋ยวพวกเราจะเดินทางต่อขอขอบใจทุกคนที่เข้ามาเบิ่งเด้อไปเจอกันคลิปต่อไปสบายดี